ผมชื่อฟิล์มครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนวิทย์คณิต ถามว่าทำไมผมถึงเรียนสายนี้ ง่ายๆเลยครับ ผมไม่รู้จะเรียนอะไรครับ นอกจากเรื่องที่ต้องตื่นเช้ามาโรงเรียนให้ทันแล้ว ชีวิตเด็กมัธยมของผมก็สงบสุขดี จนกระทั่ง
ขอโทษครับผมมาสาย
นั่นไง หัวใจของเธอมาละ
เฮ้ยไอ้นางมึงไปต่อขนตามาปะเนี่ย กูไม่ได้ตอบกูปัด ปัดเอง ปัดขนตาสวยอ่ะ ได้ดิ เออ ไอ้นุ๊กมึงลงสมัครรอดอปะเนี่ย วันนี้เค้กเซอร์นะ วันนี้เค้กเซอร์นะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
อ่าเอาล่ะนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมีการจับคู่ partner กัน กติกาก็คือถ้าได้สัญลักษณ์เหมือนกันเนี่ยก็คือพวกเธออ่ะจะต้องเป็นคู่ partner กันตลอดทั้งเทอม
อยากคู่กับเกย์อ่ะ โอ๊ย อยากคู่กับสาวผิวจังเลย
นักเรียนเห็นอ่าบัตรอ่าที่วางอยู่บนโต๊ะของนักเรียนไหมคะ อ่าทีนี้คุณครูขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยดูแลคู่ partner ของตนเองเนี่ยให้ดีด้วยนะคะ
ครูครับ ผมยังไม่ได้ partner เลยครับ
อ้าวแต่คุณทำรายชื่อมาครบกันหมดแล้วนี่เพื่อนคนไหนยังไม่ได้หรอ
ใครอ่ะ เออ ใครไม่ได้
ขอโทษครับผมมาสาย
นั่นไงหัวใจของเธอมาละ
เฮ้ย ไอ้นุ๊กคู่กับไอ้ฟิล์มปะเนี่ย
เออ
เออ งานนี้ก็สนุกดิ
งั้นนายก็คู่กับนุกุลนะ
ครับ
มึงกูอึ้ง กูอึ้งเหมือนกัน พวกกูอึ้ง
มึงจะพูดทำไมกูอายเลย
เชี่ยเอ้ย โคตรอึ้งแม่ง เออ เฮ้ย หนูมึงไปทำบุญวัดไหนม เนี่ยทำไมได้คนแบบไอฟิล์มเป็น partner
จริง ไม่ต้องทำบุญหนักขนาดไหนเนี่ยถึงจะได้คนที่กวนที่สุดในห้องมา
เฮ้ยไอ้ฟิล์มมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเว้ย มันก็ดีอยู่หรอกนะ กูเคยอยู่ชมรมเดียวกับมันตอนม ห้า มันก็ช่วยงานเก่งอยู่นะ
แน่ใจเหรอวะไอทีกูเห็นมันทำแก้วในห้องวิทย์แตกตั้งไม่รู้กี่รอบ
จริง วันนั้นน่ะกูเห็นมันหน้าห้องพักครูแม่งลื่น ขนาดพื้นเรียบนะเนี่ย
พวกมึงจะอะไรกันนักหนาวะแค่ partner ไหมกูไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้นนี่
<laughs> เอาหน่ามึงกูแค่แซวเล่นเฉยๆหรอก มึงก็รอดูไปก่อนเถอะ มันจะทำให้มึงประทับใจก็ได้นะเว้ย
เออ ตอนเล่นๆน่ะไอ้หนูเพราะกลัวใจช่วย
ช่วย พวกมึงอะช่วยเงียบปากกันหน่อยเถอะ
ไอ้เหี้ย
เออกินข้าวตอนเที่ยงอะกินอะไรเลยอ่ะ
หลงกู
ตอบดี
ข้าวมันไก่
เรารีบไปเถอะหิวว่ะ
เออไป
มึงนี่มันโชคดีจริงๆเหรอไอ้ฟิล์มได้นูเป็น partner เทอมนี้มึงสบายสุดๆแล้ว
เออโคตรดวงดีอ่ะ มึงรู้ปะคนอื่นอ่ะเขาอิจฉามึงกันทั้งห้องเพราะไอ้นุอ่ะมันเก่งทุกอย่างทั้งเรียนแล้วก็กีฬา
ก็ใช่แหละแต่ว่ามันดุนะเว้ย ถ้ากูไม่ตั้งใจหน่อยมึงบ่นแน่
แง่ล่ะมึงขี้เกียจขึ้นชื่อไอ้นุ้มไม่เอามึงไว้ง่ายๆหรอก
เออน่าเอาเหอะอย่างน้อยเทอมนี้มึงก็ได้มันช่วยไม่งั้นนะเทอมนี้อ่ะมึงได้ซ่อมอีกแน่
มึงว่าแต่แซวแหละมึงแค่ต้องพยายามอีกนิดหน่อยอ่ะ
เออ นั่นแหละ
เฮ้ยพวกมึงนินทาอะไรกูเนี่ย
เปล่าก็ไม่นินทานะ
จริงเหรอ
อืม
ไม่มีไอ้ฟิล์มมันพูดไปเองเฉยๆเราแค่คุยกันแค่นั้นเอง
อืมใช่
เนอะเอาไปซื้อขนมมาให้
นี่ซื้อมาให้กูทำไมน่ะ
เออไปเถอะกูอยากให้อ่ะ
เออขอบใจ
ดูดิ ไอ้ฟิล์มมันนอนอย่างแล้วเนี่ยทั้งห้องแม่งตั้งใจเรียนกันหมดเหลือมันคนเดียวเนี่ย
ว่าไม่ปลุกมันไม่ได้แหละขี้เกียจมาอธิบายให้มันฟังทีหลังอีก
ต้องจัดการเลยมึง เดี๋ยวกูช่วย
โอ้ยเจ็บมึงทำอะไรเนี่ย
กูเพิ่งตื่นไงห้องเรียนนะเว้ยไม่ใช่ห้องนอน
เออคนอื่นเขาตั้งใจเรียนกันหมดมึงจะไปนอนโชว์เพื่อนทำไมวะ
กูง่วงอ่ะคืนนอนดึก
เออต้องมาแก้ตัวทีเนี้ยตั้งใจเรียนด้วย
จริง มึงเจอพวกกูแน่มึงไม่รอด
มึงโคตรโหดเลยว่ะ
กูเรียกว่ามิตรภาพเว้ย
เออมึงมีเพื่อนแบบพวกกูอะโชคดีสุดๆละ
ตอนเย็นกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิไปตลาดไหม
อืมเอาดิ ไอ้ฟิล์มมึงกลับพร้อมพวกกูปะเนี่ย
แม่พวกมึงกลับก่อนเลย
แล้วมึงจะไปไหนต่อ
กูก็อยู่แถวนี้แหละยังไม่อยากกลับบ้าน
ทำไมอ่ะมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกแค่ยังไม่อยากกลับบ้านอ่ะ
อืมถ้างั้นน่ะดูแลตัวเองด้วยนะ
อืม
เออ
งั้นมีอะไรถามหาพวกกูเจอกันพรุ่งนี้
อืมเจอกัน
เจอกันเพื่อน
อืม
เจอกัน
รักเธอเธอไม่รู้หรอกเก็บไว้ในใจก็พอ เห็นเธอเธอไม่เห็นหรอกแอบเห็นก็เพียงข้างเดียวเก็บมาฝันใฝ่สร้างความหวังใหญ่ว่าเราสองดังเป็นคนรักเคียงกัน รักเธอแต่เธอไม่รู้ น้อยใจใครจะรู้เล่าแอบเห็นเธอมีผู้ใด เสียใจคนที่รู้อยู่จะรู้ก็เรา
มึงทำอะไรอ่ะฟังเพลงเหรอ
อาจจะฝัน
อืมกูขอฟังบ้างดิ
อาจจะทุกข์บ้างหากไม่หวังก็เพียงในฝันเราเอง รักเธอแต่เธอไม่รู้ มองลงก็มองวันวัน ในใจก็พลันนึกกลัว กลัวใจกลัวผิดหวังครั้งใหญ่ เป็นความในอึดอัด เก็บมาก็นานนับปี จะทำอย่างไรกับใจนี้
เดี๋ยวนี้มึงยังฟังเพลงเก่าอยู่ด้วยเหรอวะ
จะหันหน่อย
กูไม่ค่อยเห็นใครฟังเพลงแนวนี้เลยวะ
ใช่
ทำไมมึงถึงชอบฟังวะ
ตอนเด็กๆพ่อชอบเปิดให้ฟังอ่ะ พ่อชอบเปิดเพลงจีบแม่
พ่อมึงนี่โรแมนติกเหมือนกันนะ
พอแล้วที่ใจบอกไป
ถ้างั้นกูไปก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้
อ่ะ
partner
เดี๋ยวไว้เจอกัน
มึงแน่ใจนะว่ามึงเล่นแบดเป็นเนี่ย
เออกูเล่นตั้งแต่มต้นละ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอโทษนะเว้ยมึงเป็นไรวะเนี่ย
เจ็บขาวะ
งั้นเดี๋ยวกูยกมึงไปก่อนนะ
ยังไม่เคยจะเบื่อเลยใช่ไหม
ขึ้นหลัง
ทุกครั้งยังคงทำให้ใจ เหมือนวันแรกที่เจอ ไม่มีสักครั้งที่ไม่เคยตอนเธอยิ้มเฝ้ารอพรุ่งนี้จะได้เจอเธออีกครั้งอยากคิดเวลาไว้ตอนอยู่ด้วยกัน Fall and fall
เป็นไรมากปะเนี่ย มึงทำอะไรของมึงวะ มึงแบกกูมาทำไมเนี่ย เฮ้ยกูขอโทษนะเว้ยกูกูแค่ ไอ้ฟิล์ม
ไปไหนมาวะพวกกูมาหามึงตั้งนาน
เปล่า
มึงเป็นอะไรวะ มึงโกรธไอ้นูเหรอ
เปล่า
ปกติกูไม่เคยเห็นมึงโกรธใครเลยนะเว้ย
ใช่ตอนมสามอ่ะที่มึงโดนรุ่นพี่แกล้งกูไม่เห็นมึงโกรธขนาดนี้เลย
เชื่อกูทำอะไรลงไปเนี่ย
เอ้า แล้วมึงทำอะไรลงไปวะ
เออมึงต้องบอกพวกกูนะเว้ยถ้าเกิดว่าพวกกูไม่รู้อะว่ามึงทำอะไรลงไปพวกกูก็จะช่วยมึงไม่ได้พอพวกกูช่วยมึงไม่ได้มึงก็จะเครียดแล้วถ้าเกิดว่ามึงเครียดพวกกูอะก็จะเครียดตามเพราะมึงอะคือเพื่อนรักของกูไง
แล้วมึงจะอินเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ ดูละครเรื่องอะไรมาวะโอ้ยชิบหาย
อันแน่เห็นไหมพวกมึงสองคนอ่ะยิ้มแล้วรู้จักไหมหลักจิตวิทยาอย่างมึงอ่ะไม่รู้จักหรอกอิ๋ม
จ้า แม่คนฉลาดทำการบ้านเองไหมมึงอะ
กูล้อเล่น
ไม่ต้องเครียดแล้ว มีอะไรบอกพวกกู
อืม
อืมอืม
ไงมึง
คือกูจะมาขอโทษมึงเรื่องเมื่อเช้าอ่ะ
แล้ว ขาเนี่ยหายหรือยังอ่ะ
ไม่เป็นไรแล้วหายแล้ว
เออกู แล้วมึงโอเคหรือเปล่าเรื่องนั้นอ่ะ
กูก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วนะ
กูขอโทษนะเว้ยที่ทำให้มึงโดนเพื่อนล้อ
เออกูเองก็ขอโทษเหมือนกันว่ะกูก็ใจร้อนไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอก กูยังรู้สึกผิดอยู่เลยถ้า ถ้าไม่พอใจมึงต่อยกูได้เลยนะเว้ย
พูดจริงปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหยอกเล่น หยอกเล่น
เก็บมันเอาไว้ในใจมันนานคำพูดหวานๆที่อยากบอกเธอเมื่อถึงเวลา
อยู่นี่เองแล้วว่าจะให้แกถ่ายรูป
ถ่ายรูปชมรมเหรอ
ใช่
เออ
ถ้าวันนี้แกถ่ายสวยอ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยงข้าวกันเลยโอเคไหม
เราถ่ายสวยอยู่แล้วไม่มีครั้งไหนไม่สวยอะ
จริงเปล่า
เออ
แต่ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งดูเหมือนเธอยิ่งไกล
เชี่ยง่วงชิบหายอ่ะ เมื่อคืนกูดูซีรีส์เรื่องใหม่ใช่ปะพระเอกหล่อมาก กูดูทั้งคืนยังไม่ได้นอนเลย
กูนึกว่ามึงทำการบ้านเนี่ย
เออชีว่ามึงทำยังวะ
ชีว่าอะไรวะ มึงเป็นไรเนี่ย
อืมกูเห็นนะว่ามึงมองกลุ่มพวกไอ้หนูอ่ะ
อืม
มึงยังโกรธมันอีกเหรอวะ
นั่นดิ ช่วงนี้มึงดูแปลกๆนะ
กูเนี่ยนะ
ย่า
กูปกติครับ
เดี๋ยวนะ ถ้ามึงไม่ได้โกรธกลุ่มพวกไอ้หนูอ่ะ หรือว่ามึงชอบใครสักคนในกลุ่มพวกไอ้หนูหรอ
มึงอย่าเสียงดังดีวะ
อืมเชียร์การออกว่ะเฮ้ย ไอ้นู่นเหรอ
ไม่ได้ชอบใคร
งั้นก็ไอ้นั่น
ไม่ได้ชอบใครทั้งนั้นแหละ
งั้นก็พิธี
อืม
งั้นก็เหลือ ไอ้หนู
อ๋อ ทำไม react มันต่างจากคนอื่นวะ
ก็กูมองเฉยๆว่า
ว่า
ว่า
มันมีอะไรดีวะทำไมถึงมีแต่คนชอบมันวะ
อ๋อ ซึ่งก็รวมถึงมึงด้วยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเขาเรียกว่าหึงเว้ย
เฮ้ยมึงจะบ้าเหรอกูไม่ได้หึงอะไรมันทั้งนั้นแหละ
อืมแล้วที่หน้าแดงอ่ะ
หน้าแดงหน้าแดง
ยืนดูรูปบนไปจ้า
มึงรู้ได้ไงเนี่ยว่ากูดูรูปเนี่ย
ก็เห็นมึงดูบ่อยๆนี่ มึงชอบไอ้นุ้งมึงรู้ตัวปะเนี่ย
มันชัดมากเลย
ชัดมาก ชัดกว่า โฟร์ เค อีกอะมึง เอางี้เพื่อนรัก ถ้ามึงชอบมัน มึงก็บอกไปเลยดิ ไม่เห็นแปลก
แปลกดิว่ากูเป็นผู้ชายอะ
เอาน่าเพื่อนเดี๋ยวพวกกูอะช่วยมึงเอง
เออเออ
ไว้ใจพวกกูไว้ใจพวกกู
เชื่อเลยเชื่อเลย
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย ถ่ายรูปกูเหรอ
เปล่า
เฮ้ย
ไม่ถ่ายนะ เฮ้ยอะไร
เฮ้ยมึงถ่ายรูปกูปะเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ดูแล้วก็ได้สัส
ดีดีมากดีมาก
มึงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เนี่ย ไม่ได้ถ่ายเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
อ่านักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง ไดโคโตมัสคีนะคะ ก่อนอื่นเลยขอให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อก่อนที่จะเรียนนะคะ
เออทำไมช่วงนี้แกดูสนิทกับฟิล์มจัง
ไม่รู้เลยอยู่กับมันแล้วสบายใจดิ แล้วแกถามมาทำไม
อ๋อไม่มีอะไร
ทำไมในช่วงช่วงนี้นายมันไม่มากินข้าวกับพวกเราเลยวะ
เออนายมาหายไปไหนวะ
เฮ้ยนุ่น นั่งกินข้าวกับอยู่กับพวกแก๊งหัวหน้านุ่น
จริงด้วย
อืม นุไม่ทำอะไรให้มันหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะช่วงนี้กูไม่เห็นมันคุยกับกูเลย
อืม ลองไปคุยกับมันดูหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวกูลองไปคุยกับมันนะ
แกมีอะไรเปล่า
อ๋อเปล่าอ่ะพอดีเราไลน์ไปแล้วแกไม่อ่านอ่ะเลยคิดว่าแกต้องมาอยู่ที่นี่คนเดียวแน่
อ๋อมันใกล้จะสอบแล้วเราก็เลยมาอ่านหนังสือที่นี่เงียบๆคนเดียวอ่ะ
แกเป็นไรปะเนี่ยตั้งแต่แกถามเราเรื่องฟิล์มเนี่ยก็เห็นแกเงียบๆไปเลย
ไม่ได้เป็นไรอย่าคิดมากเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
ไหนไหน เรารู้ว่าแกต้องเป็นอะไรแน่ๆแต่เราไม่รู้ว่าแกเป็นอะไร
เป็นนั่นดิ
แกก็ไม่เคยรู้อะไรอยู่แล้วนี่
ทำไม
แกหมายถึงอะไรวะ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ มีอะไรก็บอกกันมาดิ
ใช่ไงเราเป็นเพื่อนกันแต่เราไม่อยากพูดความทะเลาะกัน ที่ผ่านมาที่เราทำดีกับแกอะแกไม่รู้ตัวบ้างเลยเหรอเราคิดว่าแกชอบเราแต่ที่ผ่านมาเราคิดไปเองหมดเลยวะ
คือ คือเราขอโทษนะไนท์
เก็บมันเอาไว้ในใจมันนานคำพูดหวานๆที่อยากบอกเธอเมื่อถึงเวลา แต่ยังไม่กล้าทำ เวลาสบตาเหมือนเธอจะรู้แต่ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งดูเหมือนเธอยิ่งไกล ก็เลยไม่แน่ใจ อยากจะรู้เธอจะมีใจหรือเปล่าอยากจะรู้เธอมีคนอื่นหรือเปล่าต้องเก็บคำถามเอาไว้ในใจทุกวัน อยากพูดความจริงออกไป ว่าใจฉันมีแต่เธอ
เฮ้ยนี่มึงรอดมาถึงม หก ได้ไงเนี่ยสมการแค่เนี้ยมึงยังแก้ไม่เป็นเลยเนี่ย
มันยากนะเว้ย
ยากเหรอแค่หาตัวประกอบแค่เนี้ย
อะไรนะ
โอเคมึงลองทำตามที่กูบอกนะ มึงต้องทำให้มันง่ายขึ้น
คล้ายคล้ายเป็นอะไรเดิมๆแบบเดิมที่เป็นมาทุกครั้ง คล้ายคล้ายมีอะไรบางอย่างที่เธอไม่ใจลอยให้ไป แค่เห็นภาพอะไรเดิมๆที่ยังไม่เคยจะเปลี่ยนเลยใช่ไหม ทุกครั้งยังคงทำให้ใจเป็นเหมือนวันแรกที่เจอ ไม่มีสักครั้งที่ไม่เขินตอนเธอยิ้มเฝ้ารอพรุ่งนี้จะได้เจอเธออีกครั้งอยากคิดเวลาไว้ตอนอยู่ด้วยกัน Fall and fall in love กี่หมื่นครั้งที่ต้องตกหลุมรักเธอคนนี้ยังหลงรักคนหนึ่งคนในทุกทีคนที่แสนดี คนเดิมในหัวใจ อยากตกหลุมรักเธออย่างนี้ทุกวันได้ไหม ไม่ว่าจะนานเท่าไร ตกหลุมรักเธอจะกี่ครั้งก็ยอม Fall and fall in love, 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 love.
อ่ะนักเรียนเดี๋ยวเก็บของให้ครูด้วยเดี๋ยวครูไปประชุมก่อน
ได้ครับแล้วผมจัดการให้ครับ
มึงนี่ขยันจังนะขนาดชื่อคนแล้วยังมาอาสาต่อ
แล้วมึงล่ะตามไปช่วยเหมือนกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงก็ไม่อยากให้มึงทำคนเดียวเดี๋ยวมึงเหนื่อย
แค่นี้เหนื่อยอะไรมึงดูเหนื่อยมากกว่ากูอีกเอาน้ำเนี่ยเดี๋ยวก็ลงมาหรอกกินกัน
ใจ เอาไว้กิน มึงนี่แปลกดีนะ คนอื่นชอบมองวิวแต่กูว่ากูชอบมองมึงแล้วดูสบายใจกว่า
มุกอะไรของมึงเนี่ย มึงเนี่ยเป็นตัวของตัวเองดีนะบางทีคนอื่นอาจจะชอบมึงนะที่มึงเป็นตัวของตัวเองแบบนี้เนี่ย
เหรอแล้วมึงอ่ะ
ก็คงเหมือนคนอื่นมั้ง
เฮ้ยหนูยังไม่ได้เขียนเสื้อให้มึงเลยว่ะ
เออหาตั้งนานหาแม่งไม่เจอเลยขอยืมปากกาหน่อยดิ
อืมได้เลย
เปิดให้ด้วยขอบคุณนะ
เขียนดีนะไหม
ได้
มึงเขียนว่าอะไรเนี่ย
เออนะ อ่ะเดี๋ยวกูไปหาเครื่องดื่มก่อน
เออเออ
โชคดี
ขอบใจมากนะ
จบแล้ว
แกก็เหมือนกันนะดิ แกยังไม่ได้เขียนเสื้อให้เราเลย เขียนให้เราเลยดิ
ได้ เขียนให้สวยเลย แล้วแกจะไปเรียนไหนต่ออะ
เราจะไปเรียนต่อที่กรุงเทพ
เสร็จแล้ว เออเนี่ยเดี๋ยวเราไปก่อนนะเรามีธุระต่อ
ขอบใจมากนะ
อืมบ๊ายบาย
เฮ้ยลูกเขียนเสื้อให้กูหน่อยดิวะเพื่อน
อืมได้ดิ
เหรอ
ว่าแต่กูจะคิดคำเพราะๆเขียนให้มึงไงดีวะ
เออเขียนไงก็ได้คิดมาเถอะ
มึงดูนะไปดูที่บ้านนะเว้ย
เออ เออ
นึกถึงเรื่องราวที่
นุกูว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมึง
เราเคย
เขียนเสื้อให้กูก่อนดิ
เหรอ
เดี๋ยวมึงลืมเขียนให้กูนะ
วันและเวลาที่เราได้พบ
เขียนดีนะเว้ย
ยิ่งทำให้ฉันเข้าใจว่าบางสิ่งไม่อาจจะลบ
เฮ้ยมึงหยุดเขียนทำไมนี่เขียนต่อดิ
ออกไปจากหัวใจ
เขียนเสร็จแล้ว
ง่ายนะ
อืม เฮ้ย
ขอให้เธอโชคดี
มึงมีเรื่องอะไรจะพูดกับกูอ่ะ
เออไม่มีแล้วแหละ
กับทางที่เธอเดิน
เราคุยกันก็ได้
ขอบใจมากนะ
โชคดีกับสิ่งที่เธอหวังโชคดีที่เธอไม่มีฉันอยู่ข้างกายของเธอเหมือนวันก่อนโชคดีที่เราได้เจอกันโชคดีที่เคยร่วมทางฝันเข้าใจทุกสิ่งที่เธอทำ เคียงกันเพื่อรอลาจาก
นุ ลูกอย่าลืมเตรียมตัวเก็บของไปอยู่เชียงรายกับพ่อเขาด้วยนะลูก
ผมไม่ไปได้ไหมครับแม่
นุ ไม่มีแต่ พ่อกับแม่วางแผนไว้หมดแล้ว นุไม่รักแม่แล้วเหรอลูก
ครับผมรักแม่ ได้ครับ เดี๋ยวผมไปเก็บของครับ
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์
เออเออเออ ดึงเศร้าดึง
เหมือนว่าเหมือนว่า
เหมือนเหมือนเหมือน
อีกข้างหนึ่ง
จริง วันนั้นเราก็เห็นมึง
พ่อกูชอบเปิดให้ฟัง พ่อชอบ จีบเพลงเขียนแม่
บัตร ที่วางอยู่บนโต๊ะของนักเรียนไหมคะ ของมึงอยู่ไหนอ่ะ อยู่กับเธอเลย อ่า ทีนี้คุณครูขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ทำไมเก็บ
ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบ
โง่อีกนี่ ไอ้จบแล้วฉากฉากนี้จบแล้ว